เอาละฮะและจากผลโหวตล่าสุด คลิปที่ได้รับเลือกไปก็คือ ความลับของเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่ากับสรุป Sprunki นั่นเองครับและวันนี้เราอยู่กับรวมความลับ เก้าสิบเก้า คืนในป่าครับ เรื่องที่ หนึ่ง อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปว่า The Deer อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากเวนดิโกแต่เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่า The Deer เป็นเพศอะไรคำตอบก็คือเพศผู้ฮะเพราะในกวางหลายๆชนิดจะมีแค่เพศผู้ที่มีเขาครับส่วนเพศเมียจะไม่มี และการที่ The Deer มีเขา ก็แสดงให้เห็นว่าเขาน่าจะเป็นเพศผู้นั่นเองฮะและนอกจากนั้น The Deer ยังทำ damage แรงขึ้นเรื่อยๆ ตามวันที่เราเล่นในเกมด้วยนะครับพูดง่ายๆ ยิ่งเล่นเกมไปนานเท่าไหร่ The Deer ก็จะโหดร้ายขึ้นนั่นเองฮะเรื่องที่สอง ผมคิดว่าผู้ที่เล่นนานๆน่าจะรู้แล้ว แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Pelt Trader หรือพ่อค้าขายหนังสัตว์นั้นไม่ได้แชร์กับผู้เล่นคนอื่นนะครับพ่อค้าใครพ่อค้ามันแปลว่าเราไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นมาแย่งเอาของที่เราอยากแลกไปก่อน หรือเราจะไปแย่งของของเขานั่นเองฮะและอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ Pelt Trader สามารถให้ Revolver Ammo หรือกระสุนปืนลูกโม่ได้ด้วยนะ โดยในตอนที่เรากำลังแลกหนังหมาป่า ถ้าเรามีปืนอยู่แล้ว เขาจะให้กระสุนมาแทนครับ เพราะงั้นคนที่เล่นอาชีพ Ranger บางคน ก็ตัดสินใจแลกกระสุนด้วยหนังหมาป่าครับ พอมาถึงอาชีพนี้ก็จะมีปืนติดตัวมาแล้วนั่นเองฮะ เรื่องที่ สาม เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเอเลี่ยนในเกมนั้นจะเกิดอีเวนต์พิเศษในคืนที่ สาม นะฮะ โดยจะมี ยู เอฟ โอ หลายลำบินอยู่บนท้องฟ้า แล้วหลังจากนั้นบางลำก็จะกระพริบไฟสีแดง และตกลงมาครับ ยู เอฟ โอ ที่ตกลงมาจะปรากฏบนแผนที่ทั้งหมด สี่ จุด โดยจะมี หนึ่ง จุดที่สามารถเข้าไปใน Mothership หรือว่ายานแม่ได้นั่นเองฮะ และข้างในยานแม่ก็จะมีเอเลี่ยน Elite ที่เป็นเอเลี่ยนสีเทาที่ใหญ่กว่าตัวอื่นๆครับ พวกมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจที่มีชีวิต ถ้าเราฆ่าพวกมันแล้วเอาศพไปสแกน ก็จะปลดล็อกห้องถัดไปได้นะฮะ แต่ถ้าหลังจากสแกนแล้วศพของมันจะหายไปเลยครับ และที่น่าสนใจก็คือ ตอนเราเริ่มเกมจะมีเอเลี่ยนตัวหนึ่งตายอยู่ข้างๆโฮโลแกรมที่บอกว่า backup is coming หรือกองกำลังเสริมกำลังมา ซึ่งอาจจะหมายความว่า The Deer หรือว่าพวกลัทธิได้จัดการกับเอเลี่ยนตัวนั้นไปก่อนแล้ว และมันได้เรียกกองกำลังเสริมก่อนที่มันจะตายนั่นเองฮะ แต่ใน trailer เราจะเห็นว่ามันย้อนแย้งนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าใน trailer เราจะเห็นว่าพวกลัทธิกับพวกเอเลี่ยนไม่ได้ทำร้ายกัน แต่เหมือนจะเป็นเพื่อนกันเสียมากกว่า เรื่องที่ สี่ ต่อมาจะเกี่ยวกับ cultist หรือว่าลัทธิครับ พวก cultist จะบูชา The Deer ซึ่งเป็นตัวร้ายหลักของเกมนะฮะ แต่ถ้าหากเราฆ่า cultist ไม่หมดภายในวันถัดไป กองไฟจะลดเร็วกว่าปกติ พร้อมกับแจ้งเตือนด้วยข้อความสีแดงว่า ยังมี cultist บางตัวที่มีชีวิตอยู่ใกล้กองไฟของคุณ เพราะงั้นพวกลัทธิคือตัวละครที่เราควรกำจัดให้เร็วที่สุดเลยเลยครับ เรื่องที่ ห้า เพื่อนๆเคยเจอ meat sandwich หรือแซนด์วิชเนื้อไหมครับ อันนี้เป็นอาหารที่จะช่วยเติมความหิวให้กับเรา และยังเติม Alien Tech Energy ได้ด้วยนะฮะ โดย meat sandwich เราจะหาเจอได้ยานของพวกเอเลี่ยนครับ และแม้ว่าชื่อกับรูปลักษณ์ของมันจะดูแปลกๆ แต่มันกินได้ฮะ ถึงแม้ว่าจะมีชื่อและหน้าตาที่ดูน่าสงสัย แต่เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยครับ เพราะมันไม่มีผลข้างเคียงอะไรซะงั้น ตลกดีฮะ โดยที่มันจะรีความหิว เท่ากับพวกเนื้อที่เราเอาไปย่างเลยครับ เรื่องที่ หก ไหนๆเราก็พูดถึงอาหารกันแล้ว ในตอนนี้อาหารที่ดีที่สุดในเกม จะเป็น Hearty Stew อันนี้เป็นอาหารที่เราสามารถทำได้จากแครอท morsel หรือว่าเนื้อชิ้นเล็กๆ เค้ก แล้วก็สเต็กนะฮะ สิ่งที่ทำให้ Hearty Stew พิเศษมากก็คือ มันจะเติมความหิวให้กับเราถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แถมยังรักษาพลังชีวิตให้เราอีก ห้า หน่วย แต่ข้อแม้ก็คือเราต้องมี Cook Pot และต้องเป็น Cook Cart level สาม ขึ้นไปถึงจะทำได้ครับ เรื่องที่ เจ็ด ในปัจจุบันมันมีเรื่องหนึ่งที่ผู้เล่นบางคนมองว่าเป็นบั๊ก บางคนก็มองว่าเป็นเทคนิคครับ ก็คือเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเราสามารถไปหลบใน The Stronghold หรือว่าป้อมปราการ หรือไม่ก็ยานแม่ของเอเลี่ยน เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของพวก Cultist และหนีจาก The Deer ได้ด้วยนะฮะ นี่เป็นกลยุทธ์ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้กันครับ เรื่องที่ แปด ในปัจจุบันอาชีพไซบอร์กถูกโหวตจากเพื่อนๆให้เป็นอาชีพที่เคลียร์เกมจบไวที่สุดครับ อย่างว่าเลยครับ ราคาแพงขนาดนั้นไม่โกงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เกิดมาได้ทั้งเกราะของเอเลี่ยน ได้ทั้งปืนเลเซอร์ มาครบ ยังกับหลุดออกมาจากหนังไซไฟ ปีศาจก็ปีศาจเถอะ จะสู้ปืนเลเซอร์ได้ไงฟ้า นี่มันอาชีพ pay to win ของแท้ในเกมนี้เลยฮะ เรื่องที่ เก้า อย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับว่า เราต้องออกตามหาและช่วยเด็กๆ แต่มันมีรายละเอียดที่หลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตกันนะฮะ เด็กทุกคนที่เราช่วยเหลือได้ จะมีเด็กคนหนึ่งคือโคอาล่าคิด หรือเด็กหมีโคอาล่า ดูจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบกระเทือนจิตใจมากที่สุดครับ น่าจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่เขาต้องเผชิญหน้านั่นแหละ โดยในกลุ่มเด็กทั้งสี่คน จะมีผู้หญิงสองคนชายสองคน โดยน้องไดโนกับน้องปลาหมึก จะเป็นเด็กผู้ชาย ส่วนน้องคาเคนกับน้องโคอาล่าจะเป็นผู้หญิงครับ เรื่องที่สิบ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสามารถฆ่าหมาป่าและ Alpha Wolf โดยไม่ต้องเสียเลือดได้ โดยใช้เทคนิค Circle Strafe กับหอกหรือดาบเลเซอร์ครับ วิธีการทำก็คือให้วิ่งเป็นวงกลมรอบหมาป่า แล้วแทงไปเรื่อยๆ หมาป่าจะพยายามโจมตี แต่จะโจมตีไม่โดน เพราะเราเคลื่อนที่ตลอดเวลา เทคนิคนี้ใช้ได้กับสัตว์ป่าหลายชนิดเลยครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ขอเวลาเพื่อนๆไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ เพราะคลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า หกร้อย บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบน ไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ ได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด ห้าสิบ บาทเลยครับ อีกเรื่องที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ความยากของเกมจะปรับไปตามจำนวนผู้เล่นที่เข้าร่วมตอนเริ่มเกมนะครับ แปลว่าถ้าเราเล่นคนเดียว เกมจะปรับให้เหมาะกับหนึ่งคน แต่ถ้าเริ่มเกมด้วยห้าคน ปัญหาคือตรงนี้เลยฮะ ถ้าเกิดเราเข้าไปห้าคนแล้วทุกคนออกไปจนหมด แล้วเหลือเราแค่คนเดียว เราจะต้องเจออีเวนท์ที่ออกแบบมาสำหรับห้าคนแทน เพราะงั้นแนะนำให้เล่นกับเพื่อนที่เชื่อถือได้ หรือเล่นคนเดียวตั้งแต่ต้นเลยครับ ไม่งั้นก็จะถือว่าเราเข้าไปเล่นในโหมดยากมากๆของเกมนั่นเองฮะ เรื่องที่ สิบสอง จริงๆเรื่องนี้ผมเคยพูดถึงไปแล้ว แต่มีหลายคนสงสัยว่าเกมนี้ based on true story ได้ยังไง ทำไมตอนเราเข้าไปในเกมถึงมีเขียนบอกไว้ ความจริงแล้วมันได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง ที่เด็ก สี่ คนในโคลัมเบีย สามารถรอดชีวิตในป่าอเมซอนได้ สี่สิบ วัน หลังจากเครื่องบินของพวกเขาตก เด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีชื่อเลสลี่ ใช้ทักษะของชนเผ่าฮุยโตโตในการหาอาหารป่า และสร้างที่พักจากกิ่งไม้พร้อมหลบหนีสัตว์ร้ายอย่างงู และจากกัว และทำให้เด็กทุกคนรอดชีวิตกลับมาได้จริงๆฮะเรียกได้ว่าพวกน้องโคตรเทพเลยฮะ เรื่องที่ สิบสาม มีเหรียญตาลับที่เรียกว่า Humiliation หรือเหรียญตาแห่งความน่าอับอาย ที่ได้มาง่ายมากครับ เราก็แค่ทำกับดักหมี และเดินไปติดบ่วงกับดักเองจนตายนั่นเองฮะ ใช่ฮะ มันคือการฆ่าตัวตายให้ตุยเย่นั่นแหละ ส่วนแบทที่หลายคนคิดว่ารู้สึกยากที่สุดในเกมตอนนี้ ก็คือการใช้ชีวิตอยู่รอดให้ได้ ห้าร้อย วันในเกมครับ เพราะทุกคนส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้กันไปก่อนกลางคันนั่นเอง เรื่องที่ สิบสี่ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Furniture Trader ที่เป็น เอ็น พี ซี ตัวเดียวในเกม ที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนด้วย นั่นก็คือม้าที่ลากรถเข็นเฟอร์นิเจอร์ของเขานั่นแหละฮะ แต่ที่แปลกก็คือเราสามารถฆ่าม้าตัวนั้นได้ด้วยนะครับ และจะได้สเต็กมา หนึ่งถึงสอง ชิ้นเลย แต่เมื่อม้าตาย รถเข็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะหายไปด้วย ซึ่งก็มีคนแนะนำว่าซื้อของให้เสร็จก่อนแล้วค่อยฆ่าม้าเพื่อเอาเนื้อครับ แต่จริงๆก็แอบสงสารม้าอยู่นะ เรื่องที่ สิบห้า ป้อมปราการของพวกลัทธิจะมีระบบเลเวลที่ซ่อนอยู่นะครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีป้อมปราการสำเร็จ เลเวลก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ โดยป้อมปราการจะ reset เลเวลทุกๆ ยี่สิบ นาที แต่เมื่อถึงเลเวลสี่ มันจะไม่กลับไปเป็นเลเวลหนึ่งถึงสาม อีกแล้วครับ มันจะอยู่ที่เลเวลสี่ ตลอดไป และในเลเวลสี่ นี้ผู้ลัทธิจะมี เอช พี สูงสุดอยู่ที่ สามร้อย เลยครับ เรื่องที่ สิบหก หมีขั้วโลกเป็นสัตว์ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมใช่ไหมเลยครับ มันใหญ่กว่าและแข็งแกร่งกว่าหมีธรรมดา มีดวงตาสีแดง เมื่อฆ่าได้ก็จะได้อาหารเยอะมากครับ แต่ความจริงแล้วหมีขั้วโลกเป็นการปูทางสำหรับ Snowy Biome ที่จะมาในอนาคตครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ในอนาคตจะมีสัตว์ที่เกี่ยวกับหิมะ น้ำแข็ง อะไรเทือกนี้โผล่มาอีกเพียบเลยครับ เรื่องที่ สิบเจ็ด ผมไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆสังเกตกันไหมนะครับ แต่เกมนี้มีระบบ Headshot เมื่อเราใช้ปืนยิงหัวของพวก monster ด้วยนะครับ เรื่องที่ สิบแปด ในคำอธิบายเกมจะมีข้อความว่าพวกเอเลี่ยนบุกเข้ามาในป่า แต่พวกมันดันขับยานห่วย นี่เป็น Easter egg ที่อธิบายว่าทำไม ยู เอฟ โอ ถึงตกกระจายอยู่ทั่วป่า เพราะพวกเอเลี่ยนขับยานไม่เก่งนั่นเองฮะ ได้เหรอวะเนี่ย เรื่องที่ สิบเก้า พวกลัทธิจะสวมหัวกะโหลกของกวาง เพื่อแสดงการบูชา The Deer ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของลัทธิใช่ไหมเลยครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ตอนที่ cultist โจมตี The Deer จะไม่ไล่ล่าเรา แต่ยืนดูเฉยๆแทนครับ เรื่องที่ ยี่สิบ ในปัจจุบันไม่มีใคร test damage อาวุธต่างๆของเกมนี้อย่างจริงจังครับ แต่หลายๆคนเชื่อว่าอาวุธที่แรงที่สุดในตอนนี้ น่าจะเป็น Tactical Shotgun ครับ เพราะมันสามารถฆ่าหมีได้ภายใน สอง ฮิตนั่นเอง เนื่องจากผมไม่เคยเล่นไปลึกขนาดนั้น เพื่อนๆที่เล่นมาคิดว่าอาวุธไหนแรงที่สุดครับ หรือว่าจะเป็นปืนของเอเลี่ยน โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ